โครงการสุรินทร์รุ่งเรืองเมืองเกษตรอินทรีย์ ตามที่จังหวัดสุรินทร์โดยนายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้กำหนดโครงการเพื่อขับเคลื่อนในการพัฒนาจังหวัด คือโครงการสุรินทร์รุ่งเรืองเมืองเกษตรอินทรีย์ด้วยหลักคิด 4 รอ ให้จังหวัดสุรินทร์มีความรุ่งเรือง รื่นรมย์ และร่ำรวยด้วยความรวดเร็ว เพื่อแก้ไขปัญหาสำคัญเร่งด่วนในเชิงพื้นที่ และให้หน่วยงานทุกภาคส่วนในจังหวัดสุรินทร์บูรณาการการทำงานร่วมกัน สำนักงานเกษตรจังหวัดสุรินทร์ได้รับคำสั่งแต่งตั้งเป็นคณะทำงานด้านการส่งเสริมและพัฒนาการปลูกพืชผัก พืชสวน และพืชสมุนไพรอินทรีย์ โดยบูรณาการร่วมกับการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ด้านอื่น ๆ ภายใต้หลักเกณฑ์การตรวจรับรองสินค้าเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม PGS สุรินทร์ด้านพืชผัก พืชสวน และพืชสมุนไพร ให้เชื่อมโยงการตลาดที่เหมาะสม เป้าหมายการดำเนินงาน 17 อำเภอ 18 ตำบล 18 กลุ่ม เมื่อได้กลุ่มเป้าหมายแล้ว ดำเนินการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เหมาะสมในการผลิตเกษตรอินทรีย์ ระบบมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม หรือ PGS สุรินทร์ การอบรมให้ความรู้ด้านการวางแผนการผลิต มีการบริหารจัดการโดยผู้นำเกษตรกรภายใต้คำแนะนำ ส่งเสริม ดูแล เยี่ยมเยียน ให้คำปรึกษาแก่สมาชิก โดยนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรประจำตำบล และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรจังหวัดสุรินทร์ มีหน่วยงานภาคีที่ให้การสนับสนุน ประกอบด้วย สำนักงานพลังงานจังหวัดสุรินทร์ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ สถานีพัฒนาที่ดินสุรินทร์ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสุรินทร์ ศูนย์วิจัยข้าวสุรินทร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์ ผลสำเร็จของการดำเนินงาน เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการสามารถผลิตผักต่างๆ เช่น คะน้า ผักบุ้ง กวางตุ้ง ผักกาดขาว ผักชี ต้นหอม และข้าวหอมมะลิ ด้วยระบบเกษตรอินทรีย์ และระบบอาหารปลอดภัย เพื่อเป็นแหล่งอาหารของชุมชน และส่งจำหน่ายสู่ตลาด โดยมีเกษตรกรผ่านการรับรอง PGS สุรินทร์แบบกลุ่ม 7 กลุ่ม 210 ราย แบบรายบุคคล 11 ราย รวม 221 ราย มีการสร้างเครือข่ายด้านการผลิตข้าว พืชผัก และสมุนไพรอินทรีย์ ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ หรือ MOU กับร้านอาหารในพื้นที่และตลาดต่างๆ จำนวน 15 อำเภอ สถานประกอบการ 55 แห่ง การประเมินศักยภาพกลุ่มด้านการผลิตและการบริหารจัดการกลุ่ม โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดสุรินทร์ พื้นที่เป้าหมายทั้ง 18 ตำบล สามารถแบ่งเป็น 4 กลุ่ม คือ กลุ่มที่ 1 กลุ่มมีการบริหารจัดการกลุ่มอยู่ในเกณฑ์ดีมาก มีสินค้าและผลิตภัณฑ์อินทรีย์สู่ตลาด มีตลาดรองรับแน่นอน มีความเข้าใจระบบการผลิตเกษตรอินทรีย์ดี จำนวน 3 กลุ่มได้แก่ ตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระ ตำบลทมอำเภอปราสาท และตำบลคำผงอำเภอโนนนารายณ์ กลุ่มที่ 2 กลุ่มมีการบริหารจัดการกลุ่มอยู่ในเกณฑ์ดี คณะกรรมการและสมาชิกมีความเข้าใจในระบบการผลิตเกษตรอินทรีย์ มีสินค้าออกสู่ตลาดแต่ไม่ใช่อินทรีย์ทั้งหมด แต่กลุ่มมีความพร้อมที่จะพัฒนาเข้าสู่ระบบเกษตรอินทรีย์ และมีตลาดรองรับ มีทั้งสิ้นจำนวน 7 กลุ่ม ได้แก่ ตำบลเมืองแกอำเภอท่าตูม ตำบลตะเคียน อำเภอกาบเชิง ตำบลตรึม อำเภอศรีขอรภูมิ ตำบลสังขะ อำเภอสังขะ ตำบลตะเปียงเตีย อำเภอลำดวน ตำบลหนองฮะ อำเภอสำโรงทาบ และตำบลบัวเชษฐ์อำเภอบัวเชษฐ์กลุ่มที่ 3 กลุ่มมีการบริหารจัดการกลุ่มปานกลาง มีสินค้าออกสู่ตลาดบางส่วน และยังไม่มีตลาดรองรับที่แน่นอน คณะกรรมการและสมาชิกมีความเข้าใจระบบการผลิตเกษตรอินทรีย์ภาพรวมของกลุ่มอยู่ในเกณฑ์พอใช้ ได้แก่ ตำบลเมืองบัว อำเภอชุมพลบุรี ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี ตำบลหัวงัว อำเภอสนม ตำบลโคกกลาง อำเภอพนมดงรัก ตำบลศรีสุข อำเภอศรีณรงค์ ตำบลบึง อำเภอขวาวศรีนครินทร์ ตำบลท่าสว่าง และตำบลนาดี อำเภอเมืองสุรินทร์ แนวทางการขยายผลในปี 2565 1. ขยายผลหมู่บ้านในตำบลหลักตามความพร้อมของหมู่บ้านเครือข่าย 2. ส่งเสริมและสนับสนุนพัฒนาศักยภาพหมู่บ้านต้นแบบที่ยังไม่มีความพร้อมขยายผล ให้สามารถดำเนินกิจกรรมของกลุ่มให้บรรลุผลสัมฤทธิ์เป็นรูปธรรม